สวัสดีครับท่านผู้รับชมที่เคารพรัก ผมมาที่กุดเบ่งนะครับ ได้ข่าวว่าชาวบ้านแถวนี้นะครับเขา มีการทอเสื่อนะครับ ทอแบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับแต่ที่แน่ดูย่างไก่หน้าบ้านก่อนครับ หน้าบ้านเขาจะมีย่างไก่ด้วยครับ ปั๊บเข้ามาเลยสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
พูด
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ บ้านหลังนี้อะครับ บ้านหลังนี้ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่ครับ ได้ข่าวนะฮะว่าบ้านหลังนี้นะครับมีการทอเสื่อแบบวิถีชาวบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เสื่อโบราณ
เป็นเสื่อเป็นเสื่อโบราณเหรอครับพี่
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเสื่อก่อนนะฮะแหนี่เห็นประจำแล้วนะครับ พี่หนูแดงนะครับเผอิญว่ารู้จักก่อนหน้านี้ผมถามชื่อพี่เขาแล้วนะครับพี่หนูแดงกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทอเสื่อไง
ทอเสื่อไง วิธีการทอเสื่อนะครับเมื่อกี้ผมถามก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับพี่พี่หนูแดงครับ
หญ้าลังกา
หญ้าลังกาหญ้าลังกานี่เราต้องตากแห้งก่อนไหมครับ ตากแห้งก่อน
มา มาทำให้เป็นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วก็ไปตากให้มันแห้ง
เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ แล้วไปตากให้มันแห้งนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นนะครับก็จะมีนะฮะอะไรครับสีเขียวๆสีเหลืองๆนี่เขาเรียกอะไรครับพี่
อะไรเหมือนกัน
ไหลใช่ไหมฮะ ไหลนะครับก่อนที่ จะย้อมนะฮะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะเขาเรียกไหลนะครับ
ใช่
เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันนี้เราเราต้องตากแห้งก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ตากเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาย้อมในลักษณะอย่างนี้นะฮะ วิถีชาวบ้านภูมิปัญญาแบบนี้ของพี่พี่หนูแดงทำมานานขนาดไหนแล้วครับ
โอ้ยได้เป็นสิบสิบปีแล้ว
สิบสิบปีแล้วครับ อันนี้ทอหลังนี้เขาเรียกเป็นหลังนะครับพี่ เขาเรียกเป็นผืนหรือเป็นหลังครับ
เป็นผืนทอมือทอมือ
เป็นผืนนะฮะ หลังจากที่เราทอเสร็จแล้วนี่นะฮะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ ใช่ไหมฮะเป็นอย่างนี้นะครับ ผืนแบบอย่างนี้สีแดงเราเราเราใช้ทอกี่วันครับพี่
ประมาณ
นี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยฮะนี่ครับพี่เนี่ย
สองวันถึงสามวัน
สองวันถึงสามวันนะครับพี่ทอไว้ใช้หรือทอไว้ขายครับ
มีคนซื้อก็ขาย
ถ้าขายขายผืนเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายมันมันมันจะมีสองชิ้นแล้วก็ไปเย็บประกบกัน เนี่ย มันจะมีสองชิ้นไปเย็บประกบกัน
อ๋อ อ๋อสองชิ้นเย็บประกบกัน
ก็ แล้ว แล้วก็จะขายผืนละหกร้อยถึงเจ็ดร้อย
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทอย่างนี้เราก็ต้องย้อมก่อนไอ้ที่ที่มองเห็นนี่เป็นส่วนก็จะเป็นหญ้าลังกากับอะไรนะฮะ
ไหลไหล
กับไหลใช่ไหมฮะ
จ้ะ
สองอย่างใช่ไหมครับ
จ้ะ
ถึงมารวมกัน แล้วใคร ออกแบบในส่วนลายครับ
ทำเอง
ก็ดูเข้ามาใน TikTok มั่งใน อู้หลายๆอย่าง
โอ้ทันสมัยด้วยนะครับ รู้จัก TikTok ด้วยเหรอครับ
ก็ดูในเขาทำ TikTok มั่งใน YouTube มั่ง
อ๋อ ดู
ดูเขาแล้วก็ มาทำเหมือนเขา
ครับ อ๋อ สอดเป็นลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆวิธีการทอผ้านะฮะ แต่ลักษณะก็จะเป็น อย่างนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ ไล่ไปเรื่อย อันนี้เป็นเส้นด้ายใช่ไหมครับพี่
ครับ
เส้นด้ายนะฮะ อย่างนี้นะที่มองเห็นเนี่ยพี่ ถักทอตั้งแต่เวลาไหนฮะ ถึงมีความยาวได้ขนาดนี้ นี่ฮะ ขนาดนี้กี่วันแล้วฮะ หรือประมาณกี่ชั่วโมง
เนี่ยเพิ่งทำเพิ่งทำเมื่อเพิ่งทำตอนเย็นเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ เย็นเมื่อวาน
แล้วก็วันนี้ก็ไปเอาหญ้าลังกา ก็เพิ่งจะมาทำเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่งจะมาเข้าได้ไม่
อ๋อหญ้าลังกาอันนี้ ครับ
ไปเอาอยู่อยู่นาน่ะ
อ๋อ อยู่ที่นา นาเราเองเหรอฮะ
นา
แล้ววัสดุพวกนี้เราเราต้องซื้อมาไหมฮะ จะเป็นหญ้าลังกาแล้วก็จะเป็นอะไรนะ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
อยู่
ถ้าเราถ้าเราไม่ไปได้ไปเอาเราก็ซื้อซื้อไอ้อะไรซื้อไหล ซื้อเขาเขาก็มี
อ๋อ
คนที่เขาปลูกขายอยู่กับบ้านก็มี
ครับอ๋อไหลไหลนี่เราก็ถ้าเราขาดตลาดเราก็ไปซื้อเขา
มันมันไม่ใช่ตลาดอยู่บ้านเรานี่แหละ
อ๋อครับผม
มันไม่มีอยู่ตลาดอยู่บ้านเรานี่แหละ
ที่เขาปลูกขาย
ครับเขาปลูกขาย
เขาปลูกทำของเขามันเยอะเขาก็ขายเขาก็ขายให้
อย่างไหลนี่เขาเราเราซื้อมายังไงครับ
โลละห้าสิบบาท ไหลแห้งนะ
โลโลละห้าสิบบาท
เออไหลแห้งนะ
ไหลแห้งคือตัวนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
เออนั่นแหละ
อ๋อไหลแห้งโลละห้าสิบบาท และไอ้นี่แหละครับนี่
มันไม่ได้ซื้อหรอก
อันนี้มันไม่ได้ซื้อหรอกซื้อหรอกเนี่ยมันไป
ไปเอามาจากน้านู่นน่ะที่น้า
เอาเอง
ไม่ได้ซื้อเอามาจากนา
ที่เรา
เออ
ที่หว่านข้าวนู่น
อันมันเกิดตามห้วยไงห้วยมันแห้งอ่ะ
อ๋อ ตรงที่หว่านข้าวใช่ไหมฮะ
ห้วยมันแห้งน้ำไม่มีอ่ะมันก็เกิด
ครับ
เราก็ไปเอา
จะเป็นนาใครก็เราสามารถหยิบมาได้เลยอ๋อ
เอาได้เขาไม่
เอาได้
เขาไม่หวง
หวงหรอก
เขาไม่ห่วงหรอก
จ้ะ ตามหนองตามอะไรที่เป็นคลองห้วยคลอง
โอ้
หนองมั่งมันไม่มีน้ำมันก็เกิด
ครับ อืม สรุปแล้วมองมองดูนี่ การลงทุนของเราก็แทบไม่ได้ลงทุนเนาะนอกจากแรงใช่ไหมครับพี่
ได้ลง ถ้าเราซื้อเราไม่มีเราก็ซื้อเขาก็ได้ลงเหมือนกัน ก็ลงก็ไม่ลงไงล่ะก็ซื้อได้
ลงทุน
หนึ่งได้ได้
ซื้อสี
ได้สี
เออ ถ้าถ้าเราไม่มีอะไรมีไอ้หญ้าลังกาเราก็ไปซื้อเขา
ครับ
ก็โลละห้าสิบบาท
อ๋อ วัสดุพวกนี้
โล สองชิ้นเนี่ยสองชิ้นเนี่ยมันจะหมดสองโลครึ่ง
ครับ ครับ หน้าพี่จะดำนิดนึงนะผมหามุมแสงนะ เดี๋ยวไม่สวยครับพี่ มันมืดจัง
ช่างมันเถอะคนไม่สวยทำไงมันก็ไม่สวยหรอก
โอ้มุมนี้ฮะประธานโทษนะเมื่อกี้ผมจะย้อนแสงนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายในบ้านออกมานอกบ้านนะตอนนี้ผมอยู่ ด้านนอกประมาณนี้นิดนึงนะครับ
อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบ
อ๋อบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
โอ้ย
ตำบล
หมู่สอง
หมู่สองตำบล
ตำบลชีลอง
ตำบลชีลอง
อำเภอ
อำเภอ
เมือง
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิบ้านกุดเม่งนะครับ สามีสุดที่รักของพี่หนูแดงนะฮะก็ได้บอกนะครับ แต่ว่าผมดูจากหน้าบ้านแล้วไม่มีบ้านเลขที่นะฮะ เล่าสู่ฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิถีชาวบ้านนะฮะทอเสื่อถักเสื่อนะครับ ก็เป็น
มาดูได้
เราไปเอาต้นต้นสดๆมาเราต้องมา มาอะไรมา
ครับ
มาทำให้มันเล็กๆมา
ครับ
แคะออกให้มันเล็กๆแล้วก็ต้องตากต้องตากให้มันได้ที่
ครับผม ครับ
ถ้าตากมันไม่มันไม่เป็นสีอย่างนี้มันก็ย้อมไม่กิน
ครับ
เออต้องตากให้มันเป็นเหลืองๆเออ
ครับผม อ๋อครับเหลืองๆเป็นแบบนู้น ตากแห้งๆอย่างนู้นนะฮะ
ตากให้มันแห้งๆให้มันได้ที่มันเลย
ผมติดคำว่าเป็นนะก็เป็นนะเป็นลักษณะที่น่ารักมากนะครับ นี่ในส่วนของภรรยานะครับ มาดูส่วนของสามีกันบ้างนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ
รูปหล่อ
คุณพี่นะครับ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับ พี่บุญเหลือนะฮะ
ครับ
หัว
ปลาไหลครับผม แต่วันนี้แต่แต่วันนี้นะครับ
ปลาไหล ไม่ไม่แทงปลาไหล
ขอ ขอเปลี่ยนนะเป็นการถักแหนะฮะ
มาดูได้
ถักแหอย่างนี้ ถักแหนี่พี่บุญเหลือนี่ไว้ขายหรือเอาไว้ใช้ครับผม
เอาไว้ใช้ครับ
ไว้ใช้ถ้าเราขายนี่เราจะขายยังไงครับพี่
มันเป็นได้อย่างดี
เคยขายไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยขาย อ๋อคำถามขายก็ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับ
ไม่เคย
เอาไว้ใช้อย่างเดียวนะ
เออ
ความยาวขนาดนี้ไล่มาจบตรงนี้พี่ถักมากี่วันแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวันแล้วครับผม ความขนาดเขาเรียกว่า
สี่
กี่เซนครับพี่
สี่ สี่เซนประมาณสี่เซนครับ
สี่เซนละฮะ จะใช้ความยาวทั้งหมดกี่ศอกครับเนี่ย
แปดศอก
แปดศอกนะฮะ
ครับ
ถักมาแล้วกี่วันนะ ตอบชื่นใจดิ
สี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวันแล้วจะจบประมาณเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวผมชวนไปแทงปลาไหลก็ไม่ได้ถักใช่ไหมครับ
ครับ
ก็วันนี้นะเราสู่ฟังนะครับ วิถีชาวบ้านความน่ารักของสวน้อยๆนะครับผม สสสวน้อยๆนะฮะอยู่บ้านกุดเมงนะครับตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มีพี่บุญเหลือและพี่หนูแดงครับ เป็นสามีภรรยานะครับ ที่ช่วยกันทำมาหากินนะฮะด้านซ้ายมือผมก็เป็นการถักเสื่อนะครับ ขวามือก็เป็นการทอแหนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เราสู่ฟังวันนี้นะครับ
ครับ
ครับ จะลาท่านผู้ชมนะครับ พี่บุญหลายบุญเหลือ
ครับ
ครับ พี่หนูแดงครับ พี่หนูแดงคนสวย
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับทั้งสองท่านนะฮะขอบคุณมากครับสถานที่ตรงนี้นะฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะดูแลหน่องแลนเดอร์คนนี้จากลากันไปเลยครับท่านสวัสดีครับ
ครับ